เฮ็ดหยัง กินนี่บ่ เบิ่งสิบอกนี่
กินแก่นมันบ่
อันนั้นมันบ่สุก มันเขียวๆอยู่น่ะ เห็นบ่ เอานี่ แกะขวนมันออก แกะเปียกมันออก เขาเอิ้น นี่ล่ะเขาเอิ้นอินทผลัม ไอ้ผลไม้หลอกลวง เออ กินคือจั่งบักทันน่ะ กิน แกะเปลือกนอกมันออก แกะเปลือกนอกมันออกก่อน
อันเขียวๆนี่ติ
เอา อยู่พุ้นบ่มีบ่ อยู่ประเทศนั้นบ่มีบ่ ลาวบ่มีบ่
แล้วกินจั่งใด มันบ่มีอีหยัง
เฮาก็แกะเปลือกมันออก เลาะข้างในมันออก เนื้อมันแหม
กินแก่นมันเสีย
แก่นมันคือหยัง ในบ่ เออ นี่กัดเปลือกมันออกเลย กัดนวลออกนำ อินทผลัมนี่ บ่เคยกินบ่นี่ บ่เคยกินอีหลีบ่ ฮู้บ่โลจักบาท ทีแรกมัน 400 เด้ โล 130 ซื้อมาเคิ่งโล มาลองซิมเบิ่ง
กินแก่น
เออ เม็ดนั่นน่ะ ยำกินเลย
บ่เอาไป
เอ้า บ่กินไง เฮ็ดจั่งใดน่ะ
คือแข็งค่ะ
แข็ง มันบ่สุกตัน
มันกินบ่ได้ เอาบ่
กินมันคือคล้ายๆหยัง กินคล้ายๆหยัง กิน กิน กินหม่องใดมันแซ่บ แยกเอา
มันหวาน
หม่องใดแซ่บ ระหว่างเปลือกกับนวลกับในอันใดแซ่บ
อันนี้แซ่บ
กินหม่องครับ กินหม่องแซ่บๆ โอเค โอเค เป็นจั่งใด รีวิวดู
หวาน
กลิ่นคือหยัง กลิ่นมันน่ะคือหยัง
บ่รู้
คือบักม่วงบ่ คือกล้วยบ่ คือบักทุเรียน คือบักทัน คือหยัง คือสามอย่างสี่อย่างนี่รวมกันเลย
บ่คือหยัง
หวานบ่
มีแต่หวาน
แล้วแซ่บบ่หั่น
แซ่บอยู่
โอเค